เราหมดโค้กไปสามขวดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขวดสองลิตร หนึ่งจุดห้า ลิตร แล้วก็ หนึ่งจุดสองห้า ลิตรนะครับ เจ้าขวดใหญ่ที่สุดนะครับ
เวลาเอาใส่เข้าไปแล้วให้มันพุ่งขึ้นสูงๆอะไรอย่างเงี้ย สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ AMIGO หลายๆวันที่ผ่านมานะครับที่ไม่เห็นปล่อยคลิปลงนะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าผมได้ไปอยู่ที่ต่างจังหวัดอืมไปเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ แล้วมัน สถานที่มันไม่ค่อยสะดวกในการที่จะทำคลิปสักเท่าไหร่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งภายในห้องแล้วก็ outdoor ด้วย มันก็เลย ยังไม่ได้ทำลงแต่ไม่เป็นไรวันนี้ผมก็กลับมาที่บ้านแล้วนะครับ ก็ น่าจะมีความสะดวกมากขึ้นทั้งเรื่องอุปกรณ์และก็สถานที่ด้วยนะฮะแล้ววันนี้ผมก็หาอะไรสนุกๆมาให้ดูกันอีกแล้วเหมือนเดิมนะครับ มันน่าจะเป็นสิ่งที่ยูทูบเบอร์หรือว่าช่องหลายๆช่องเขาน่าจะเคยทำกันมาแล้วนะครับ ก็คือการเอาไอ้เจ้าเมนทอสนะครับใส่ลงไปในโคล่านะครับแล้วให้มันฟูๆขึ้นมาใช่ไหมน่าจะประมาณนี้ อืม อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่า ช่อง AMIGO GANG สยามนะฮะก็เราดำรงชีวิตด้วยความเฟี้ยวอะครับ ถ้าทำธรรมดาแบบนั้นมันก็มันก็ซ้ำกับคนอื่นมันก็ไม่ได้มีความเฟี้ยวอะไรใช่ไหมผมก็เลยคิดว่าเราจะสามารถ ทำให้มันพุ่งอะสูงขึ้นไปอะได้มากแค่ไหนมีวิธีไหนบ้างนะครับที่จะสามารถทำให้ เวลาเอาใส่เข้าไปแล้วอะให้มันพุ่งขึ้นสูงอะไรเงี้ยนะ โอเคครับถ้าเกิดว่าเราพร้อมแล้วนะฮะอย่ารอช้านะครับเราไปหาอุปกรณ์มาทำพร้อมๆกันเลยแต่ผมว่านะเฟี้ยวแน่นอน ก็มันต้องเฟี้ยวดีครับเพราะว่ามันน่าจะเฟี้ยว โอเคครับผมแล้วก็เตรียมอุปกรณ์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็เตรียมวัตถุดิบที่เราจะมาทำการทดลองกันในวันนี้นะครับนั่นก็คือนี่โค้กนะครับโคลาแล้วก็ เมนทอสนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้นะครับ เด็กๆก็อาจจะเข้ามาป่วนนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวจะมาทำอุปกรณ์กันอยู่ข้างในห้องนี้แหละก่อนแล้วก็ทำเสร็จเดี๋ยวเราค่อยจะเอาออกไปทดลองกันข้างนอกนะครับลิงก์ยี่สิบห้า มิลลิลิตร นะครับ แล้วก็ฝานะครับฝานี่แหละฝาโค้กนี่แหละครับผมก็เอาฝาที่ใช้แล้วนะครับมา เพื่อที่จะมาเจาะรูนะครับใส่เจ้านี้ลงไป นี่แล้วนะฮะนี่เข้ามา น่าจะสามารถไปปิดฝาได้เลย เรามาดูกันนะครับว่าหลังจากเราทำเสร็จแล้วนะครับเราจะเอาเมนทอสใส่ได้กี่เม็ดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
สิบเม็ดพอดีนะครับ แล้วเดี๋ยวนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมกว่าตอนเราจะไปเปิดหมุนใส่นะฮะ มันก็จะหกลงมาก่อนนะครับเอา เดี๋ยวผมจะมาทำตัวสลักนะครับ เพื่อเอาไว้ปล่อยมันทีหลัง ผมก็จะเจาะลงไปที่โคนมันเลยนะครับ นี่ครับ เพื่อไม่ให้มันไหลลงมานะฮะ ตอนเราเอาใส่เข้าไปแล้วนะครับ เราค่อยมาดึงตัวนี้ทีเดียวแบบนี้ นี่นะฮะ โอเค มันจะได้ไม่เสียแรงดัน อ่า เราต้องการประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ
โอเคนะครับเนื่องจากเมื่อกี้นะครับ รอบแรกนะครับ เกิดข้อผิดพลาดนิดนึงนะครับ ระหว่างติดตั้ง เมื่อกี้นะครับ พลาดนะครับ มันเลยหล่นลงมาก่อนเม็ดหนึ่งนะครับ ทำให้เราเสีย โค้กไปหนึ่งขวดนะครับ โอเคครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองขวดที่สองกันเลย โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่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  เห็นไหมเห็นไหม นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการ เริ่มการปล่อยเมนทอสเลย โอเค โอเคครับผม และตอนนี้เราก็พร้อมที่จะปล่อยลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่ามันจะพุ่งขึ้นไปขนาดไหนฮะ โอ้ย โอเคนะครับ ผมรู้แล้ว เมื่อกี้ ตอนดึงออกมาใช่ไหมฮะ พวกเม็ดแรกๆมันตกลงไปก่อน พอมันตกลงไปใช่ไหมมัน มันเลยดัน เม็ดที่เหลือข้างบนนะครับ ประมาณ สองสาม เม็ดนะครับ ที่ อยู่ข้างบนมันไม่สามารถตกลงไปข้างล่างได้ มันก็เลย ค้างอยู่ข้างบนมันก็เลยดันรูไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทดสอบครั้งสุดท้ายเลย โอเคครับ นี่ก็จะเป็นการทดลองครั้งสุดท้ายของเรานะครับ เป็นรอบที่สาม ครั้งนี้เราจะใช้เป็นโค้กไซส์ขนาด สอง ลิตรนะครับ หนึ่งจุดเก้าห้า ลิตรนะครับ เกือบเกือบสองลิตร กับ เมนทอส สิบ เม็ดนะครับ ถ้าจะเรียกว่าการทดลองสองครั้งแรกนะครับ อาจจะ fail มัน อาจจะใช่ครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าครั้งสุดท้ายนะครับ กับเจ้าขวดใหญ่ที่สุดนะครับ มันจะ fail หรือมันจะ fail นะครับ โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็นการทดลองครั้งที่สามนะครับ เป็นรอบสุดท้ายของเรานะครับ เรามาดูกันว่า รอบเนี้ย มันจะเฟี้ยวหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ พร้อมกันหรือยังครับ พร้อมแล้ว หนึ่ง สองสาม หนึ่ง สองสาม โอ้โหยังได้อยู่ยังได้อยู่นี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 ่ โอเคนะครับสรุปนะครับ ง่ายๆเลยนะครับสำหรับการทดลองของเราในวันนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะไม่ประสบผลสำเร็จสักเท่าไหร่นะฮะ นี่ เรา สูญเสียโค้กไป ทั้งหมด สามขวดนะครับ สามขวดสามขนาดนะฮะ บอกได้เลยว่าการทดลองของเราในวันนี้ค่อนข้างที่จะเฟลนะครับ นี่ เราหมดโค้กไปสามขวดนะครับไม่ว่าจะเป็นขวดสองลิตร หนึ่งจุดห้า ลิตร แล้วก็ หนึ่งจุดสองห้า ลิตรนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเราก็รู้ว่าการทดลองครั้งนี้นะครับมันส่งผลยังไงผมก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการทดลองของเราในวันนี้นะครับกับการที่คิดว่าจะทำ เจ้าโค้กนะครับกับเมนทอสให้มันพุ่งขึ้นไปสูงๆนะครับก็ค่อนข้างที่จะเฟลนะครับวันนี้ ไม่ประสบผลสำเร็จเลยแต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาวิธีที่จะทำให้มันแบบที่เราคิดไว้ให้ได้นะครับ แล้วก็นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ AMIGO GANG ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของเรากดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน